เจอกัน อี พี สิบสี่ ครับ กับ MCFORD อยากเล่าครับ วันนี้ยังมีข่าวสารทางด้านกีฬาที่น่าสนใจนะครับ มาฝากทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากข่าวฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนเลยแล้วกันครับ ในศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งผ่านนัดแรกไปแล้วในรอบรองชนะเลิศนะครับ ไทยเนี่ยบุกไปแพ้มาเลเซียนะครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่สิบเนี่ยจะกลับมาแข่งขันที่ประเทศไทยนะครับ ที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก็ใครที่มีโอกาสก็ไปร่วมชมร่วมเชียร์กันที่สนามได้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าน่าจะสามารถผ่านเข้ารอบชิงได้นะนะครับ ใครที่ดูถ่ายทอดสดเมื่อวานเนี่ยจะสังเกตว่ามีนักบอลอยู่คนหนึ่งของทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งอาจจะคุ้นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดีนะครับ คือลีทักนั่นเองนะครับ อดีตศูนย์หน้าทีมโคราชสวาทแคทของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากไม่ได้เล่นในประเทศไทยนะครับ ย้ายไปเล่นที่มาเลเซียเนี่ยประมาณ ห้า ปีนะครับ ก็ได้สัญชาตินะครับ แล้วก็โอนสัญชาติมาเพื่อที่จะเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ แล้วก็โชว์ฟอร์มดีด้วยนะ เมื่อวานสำหรับลีทักนะครับ โอเคนะฮะวอลเลย์บอลกันหน่อยครับ วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับ จบเลกแรกไปแล้วในส่วนของทีมชาย ซึ่งแข่งขันไปเมื่อวานนี้นะครับ เอาชนะมอเกษตรไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบเอ็ด แล้วก็เซตสามนี่ดีลกันถึง สามสิบ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ได้แชมป์เลกแรกไปนะครับ เดี๋ยวจะพักประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก่อนที่จะ มาว่ากันต่อในเลกที่สองนะครับ วันเสาร์ที่ สิบสี่ นะครับ วันเสาร์ที่ สิบสี่ นะ นะครับ ส่วนทีมหญิงเนี่ยจะแข่งเย็นนี้นะครับ ผมพอดีผมทำคลิปช่วงบ่ายนะ เลยไม่ได้ อัปเดตผลนะครับ เดี๋ยวรอใน อี พี ต่อไปก็จะอัปเดตผลแล้วกันในส่วนของทีมหญิงนะครับแอลลี่คูสเวิร์กยังลงไม่ได้นะนะครับ ต้องรอแมตช์ต่อไปนะครับ ในเลกที่สองนะครับ ถึงจะลงทำการแข่งขันได้นะสำหรับบอลหัวเสาคนใหม่จากอเมริกานะฮะ อ่ะ มาข่าวของสวาทแคทกันหน่อยครับ วันนี้เมื่อวานนี้มีการฝึกซ้อมใช่ไหมวันศุกร์วันศุกร์มีการฝึกซ้อมนะครับเควินแบ็กเวลกลับมาแล้วนะครับ กลับมาคุมฝึกซ้อมแล้ว คนนี้หลายคนก็สงสัยว่า อ้าว แล้วที่ผ่านมาซ้อมกันยังไง เฮดโค้ชไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันมีทีมสตาฟอยู่ ทั้งสตาฟต่างชาติ ทั้งสตาฟไทยเนี่ย เขาก็ สั่งให้สตาฟเนี่ยซ้อมตามที่เขาต้องการนั่นแหละนะครับ ถึงว่าตัวเขาจะไม่อยู่เนี่ย แต่เขาก็ให้การบ้านไปแล้ว ให้งานได้หมดแล้วว่าต้องซ้อมอะไรยังไงบ้างนะครับ แว่วๆข่าวว่าเดี๋ยวจะมีไปเก็บตัวที่หัวหินด้วยนะนะครับ ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีแมตช์อุ่นเครื่องด้วย หนึ่งถึงสอง แมตช์นะครับ เดี๋ยวรอติดตามทางหน้า Fanpage ละกันนะครับ ของสโมสรนะ เอ่อ ข่าวการย้ายตัวผู้เล่นครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่า อ่า ผมได้ข้อมูลจากจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับ ในส่วนของแพทริกไลเซลเนี่ย ไม่มาแน่นอนนะครับ ไม่มี ไม่มีในสารระบบของ ของทีมที่ ที่จะดึงตัวเข้ามานะครับ ปีกทีมชาติฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งนะครับ ด้วยวัยที่เยอะด้วยแหละผมว่านะ สามสิบห้า สามสิบหก แล้วอะ ถึงแม้ว่าประสบการณ์การเล่นในไทยจะเยอะ แล้วก็เอามาเนี่ยใช้งานได้เลย ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบมาจูนมาปรับนู่นปรับนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเพื่อน เพื่อนร่วมประเทศอยู่ด้วยถึงสามคนเนี่ย ถ้ามาก็เป็นคนที่สี่เนี่ยนะครับ ก็เลยคิดว่า อืม ด้วยองค์ประกอบรวมๆแล้วไม่น่ามานะครับ แล้วก็มีแพมมาอีกคนนึงครับ อันนี้แปลกใจมาก เมื่อวานผมนั่งดูบอลที่ อ่ ที่ราชภัฏอยู่นะครับนครราชสีมายูไนเต็ดกับอุดรเนี่ยนะครับอยู่ๆมีข่าวว่าลาแมนซาครับ ของมาเลเซียเนี่ยนะครับอยู่ๆมีข่าวว่าเล่นมาจะมาเล่นให้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟซี นะครับ วัย ยี่สิบหก ปีนะนี่ไม่รู้มาจากไหนนะครับไม่มีข่าวไม่มีมูลอะไรเลยนะครับแต่ว่ามีข้อมูลลงในวิกิมีเดียนะครับก็ก็มีคนไปแปลมานะครับซึ่ง อ่าอันนี้น่าจะ confirm ได้ว่าไม่จริงนะนะครับ แล้วก็ที่ตั้งหน้าตั้งตารอกันครับสำหรับฟิลิเป้แคนนาดาซิ ศูนย์หน้าจากอาร์เจนตินาวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับคาดว่า ดิวน่าจะล่มนะครับ ดิวน่าจะล่ม นะก็ไม่น่ามาแล้วนะครับแต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับอาร์เจนตินาไม่เอาครับ อาจจะเป็นบราซิลนี่อันนี้เกริ่นไว้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะแต่อันนี้คือแบบ เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ส่วนจะมาจริงไม่มาจริงเนี่ยเดี๋ยวรอข่าวอีกหน่อยละกันนะครับเพราะว่า มีเวลาลงทะเบียนอยู่อีกนิดหน่อยนะครับอีกประมาณสักสิบวันสิบเอ็ดวันนะครับก่อนที่จะ เริ่มในเลกที่สองในวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับแล้วลงทะเบียนได้ถึงวันที่สิบเก้ามกราคมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาในเลกที่สองนะครับ อันนี้ย้อนกลับไปหน่อยใครที่ พูดเราพูดถึง ทีมชาติฟิลิปปินส์ใช่ไหมนักฟุตบอลที่อยู่ในสวาทแคทเนี่ยนะครับ ถ้าไม่รวมแพทริกไรเชลเข้าไปนะครับซึ่งคาดว่าไม่มาแน่ๆนะครับก็จะมีอยู่สามคนอามานี่อากินาโดอันนี้ยังไม่กลับมาซ้อมนะครับรอพักจากฟุตบอลไอเซนคัพอยู่นะครับแล้วก็ดีแลนเดบุกเกอร์ เดนิสวิลานูเอวานี่คือสามคนที่ที่ตอนนี้มีชื่ออยู่ในทีมสวาทแคทแล้วย้อนกลับไปครับในสมัยดิวิชั่นหนึ่งนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมานะครับในยุคสมัยอาจารย์อาหารทรงงามทรัพย์นะครับแล้วก็ต่อด้วย ซูโกแคมเบะเนี่ยนะครับมี นักฟุตบอลสัญชาติญี่ปุ่นครับที่เคยอยู่ในทีมโคราชถึงสามคนด้วยกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นขวัญใจของแฟนบอลชาวโคราชเลยครับไม่ว่าจะเป็น รูปร่างหน้าตานะครับความ สามารถนะครับแล้วก็สามารถพาทีมสวาทแคทเนี่ยนะครับเลื่อนชั้น สู่ไทยลีกได้ด้วยนะครับ ก็ในยุคนั้นก็จะมีซาโตชินากาโนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับ โซตะโคอิเดะครับในตำแหน่งกองกลางตัวรุกครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือยูสเกะคาโตะในตำแหน่งศูนย์หน้าครับต้องบอกว่าสามคนนี้เป็นคนที่เล่นบอลเนียนและเข้าขากันมากๆนะในในยุคนั้นนะที่เป็น Japanese style เนี่ยนะครับยิ่งพอมาเป็นซูโกะคัมเบะด้วยเนี่ยมันแบบโอ้โหยิ่งดูดีเลยแล้วเล่นสนุกมากนะครับในสมัยดิวิชั่นหนึ่งเล่นต้องบอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆใครที่ทันดูในช่วงนั้นนะมีทั้งแบบสามญี่ปุ่นนี้ใช่ไหม กองกลางก็ยังมี อ่าโนอาชิบูต้าอย่างเงี้ยนะครับไกเกียรติเบียดตะคุนะตอนนั้นนะพี่ท็อปนะครับกองหลังเนี่ยประลองสาววันดีอ่าประตูตอนนั้นจะมีอูเซ่มูลิกไอ้กำพลมีประสิทธิ์พดุงโชคเนี่ยประมาณเนี้ยสามคนนะครับแนวรับก็จะมามีประลองมีเฉลิมพลซาโตชินี่จับคู่กันเฉลิมพลเกิดแก้วกับซาโตชิไดกาโดจับคู่กันแบ็คขวาก็จะ วนไประหว่างเจ้าเอสพลวัตวังคาห้ากับพี่ต้นวุฒิศักดิ์มูลมณีประมาณนี้นะครับกลางสามตัวก็สี่ตัวก็โซตะไกเกียรติบิยอนลินดิมันโนอาชิวูต้าอะไรจะอยู่ล็อกๆประมาณนี้นะครับกองหน้าก็จะมีพร้อมพงษ์นะครับมียูสเกะคาโตะมี คิมที่เป็นเกาหลีมาอยู่พักนึงนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนเลยเอ่อทักบาจูมี่อ่าช่วงนั้นนะจะเป็นจะเป็นล็อตประมาณนี้นะครับก็ ถามว่าคือถ้ามันมีในตำแหน่งที่ ที่เป็นบ้านเดียวกันที่เป็นต่างชาติเนี่ยเยอะๆเนี่ยมันก็มีผลดีกับทีมครับนะครับในการเล่นที่มันมันสื่อสารกันเข้าใจแล้วเขาเหมือนแบบเหมือนเขาอยู่บ้านอ่ะเขามีเพื่อนร่วมทีมที่แบบ อยู่ในประเทศเดียวกันเป็นคนบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้การปรับตัวการการอยู่มันไม่ลำบากจนเกินไป นะครับ คราวนี้ผมมาดูต่อที่ที่ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยบางคนก็ถามว่าทำไมเราทำไมถึงเลือกที่จะมีข่าวหรือเลือกที่จะเอาผู้เล่นในตำแหน่งอาเซียนในเอ่อในเอ่อในอย่างเงี้ยทำไมไม่เอายุโรปไปเลยทำไมไม่เอาอเมริกาใต้แบบดีๆนั่นๆไปเลยต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าการที่เราจะไป ดึงผู้เล่นต่างชาติที่มาจากยุโรปหรืออเมริกาใต้เนี่ยนะครับมันมีวิธีสองวิธี ไม่ไม่ไม่น่าหนีจากนี้นะหนึ่งคือดู YouTube ครับ นะครับแล้วก็มีเอเย่นส่งมาให้นะครับมีเอเย่นส่งมาให้แล้วก็ดูฟอร์มจาก YouTube เอานะครับถ้ามันพอไปไหวก็ลองเรียกมาฝึกซ้อมดูนะครับอีกเคสหนึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยสุ่มเสี่ยงเราเคยเจอบ่อยทั้งไลอันมาเกวสวาซี่จูเนียนะวาซี่จูเนียเนี่ยเคยเห็นเห็นในไทยแล้วแต่ว่าไลอันมาเกวสนี่คือเทพ YouTube ของแท้เลยในตำแหน่งกองกลางนะทีมชาติบาเอ่อชาวบราซิลนะนะครับคราวเนี้ย <coughs> มันก็ไปต่อคราวที่ถ้าไม่ทำในในวิธีนี้ก็คือต้องส่ง scout ไปดูครับไปดูไปดูที่ประเทศเลยคืออยากได้สมมติอยากได้ อ่าฝรั่งเศสสักคนหนึ่งก็ต้องส่งสตาฟไปดูที่ฝรั่งเศสครับไปติดตามฟอร์มซึ่ง บ้านเราทำอย่างนั้นไม่ได้ นะเรื่องงบประมาณเรื่องค่าใช้จ่ายมันก็จะยิ่ง overactive ไปแล้วต่างชาติที่มาเล่นในบ้านเราเนี่ยก็จะสตาร์ทเงินเดือนที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ปอนด์ หรือ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับเป็นอย่างต่ำถ้าตีเป็นเงินไทยก็ สามแสน กว่าๆอันนี้คือขั้นสตาร์ทแต่นะถูกกว่านี้ผมว่าแทบไม่มีอ่ะถ้าในแบบ ที่แบบมีชื่อหน่อยนะนะครับซึ่งมันต่างจากตัวไทยหรือว่าตัวอาเซียนอาเซียนเนี่ยมันจะอยู่ใน rate ประมาณแสนสองแสนประมาณเนี้ยคือราคามันยังพอคุยกันได้ควบคุมได้นะครับแล้วก็ไม่ดีดจนเกินไปคือบางคนเคยเล่นในไทยแล้วเห็นฟอร์มแล้วมันก็ยิ่งแต่แบบง่ายในการที่แบบจะปรับตัวดึงตัวกันอะนะโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี นี้นะยังไม่มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นะครับแต่ว่าแพมๆให้ฟังแล้วกันว่าอาจจะมีบราซิลโผล่มาเดินแถวๆเซฟวันแถวๆเดอะมอลล์โคราชนะอันนี้ก็ไปรอดูกันเอาเองว่าจะมีข่าวจริงตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับติดตามได้ทั้งสามช่องทางเลยนะครับ Facebook ส่วนตัวด้วยแล้วก็ Fanpage เอ็ม ซี พี่ฟอร์ดไงด้วยนะครับก็ใครที่อยากสนับสนุนคลิปก็เรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ MCFORD อยากเล่าครับหวังว่าจะมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกสวัสดีครับ